ป๊าดพี่น้องครับผมงานยักษ์งานสร้างมาอีกแล้วครับ งานคอนเสิร์ตโคตรยักษ์คอนเสิร์ตคูณ 3 นะครับผมตั้งแต่วันที่ 15 16 17 นะครับ กันยายน 2566 นี้นะ ณ ตลาดลองมาซีเออร์ ซอยวัดศรีวารีน้อยนะครับอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ชมเวทีขนาดยักษ์ ยิ่งใหญ่อลังการที่สุดในประเทศไทยครับ โดยท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับผมบัตรราคาเพียง 199 บาท แล้วเจอกันนะครับ ที่บอกว่ามันยิ่งใหญ่อลังการโคตรยักษ์โคตรใหญ่นี่เพราะอีหยังพี่น้องครับ 3 วันเต็มๆ 3 วันจุกๆ คือวันที่ 15 กันยายนนะครับผมที่ตลาดลองมาซีเออร์ซอยวัดศรีวารีน้อยนะครับผมอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันที่ 15 กันยายนพบกับ คอนเสิร์ตโคตรยักษ์คูณ 3 นะครับผม แสงทองฟินแลนด์ครับ เต็มวงป๊าด ชมเวทียักษ์ที่ยิ่งใหญ่อลังการที่สุดในประเทศไทยป๊าดพี่น้องสีใหญ่สียักษ์ปันใดโอ้ยผมนึกภาพบ่ออกเลยตอนนี้นะพี่น้องนะ ศิลปินกับสีเมียน นกพงศกร หมอลำเสียงวีหกนะครับผมกับมาขึ้นเวทีปะทะกับคุณแพรวพราวแสงทองครับ ปะทะกับแพรวพราวแสงทอง มดแดง จิราพรพี่น้อง คุณเป้พานุชัย แล้วก็ดอกแคท็อปไลน์ครับ โอ้โห มือแรกก็ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะเอ๊ะแต่ว่าคันว่าพอนกมานี่ ถ้าสิมีแอบเห็นว่าน้องอาอายลูกสาวเพิ่นสิมานำบ่เนาะเนาะอยากเห็นเนาะพี่น้องเนาะอยากเห็นอีหลาอาอายเฮาเนาะอ่ะมือต่อไปครับ วันนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับผม วันที่ 16 กันยายนนะครับผมที่ตลาดลองมาซีเออร์ซอยวัดศรีวารีน้อยอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ 16 กันยายน 2566 นะครับผมโคตรยักษ์คอนเสิร์ตคูณ 3 พบกับ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นำทีมโดยบอสโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมแล้วก็น้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับปะทะกับ คุณบัวผันทางโสนะครับ คุณศรีจันทร์วีศรี เด่นชัยวงศามารถนะครับ แล้วก็นางเอกบาสปฐมนันท์คำผุนร่วมมิตรครับ โอ้โห เพนนภาแนบชิด หงฟ้าหงสา บัวฟ้าใสท็อปไลน์ครับ แล้วก็คุณเพชรสหรัฐครับผม โอ้โห แต่ละชื่อนี้ก็คือ เอาอันนี้ก่อน ฝั่งหมอลำซิ่งนะนำทีมโดยคุณบัวผันทางโส คุณศรีจันทร์วีศรีเพชรสหรัฐ เด่นชัยวงศามารถ บาปฐมนันท์เพนนภา หงสา หงฟ้าหงสาบัวฟ้าใสท็อปไลน์ก็คือมีแต่ตัวแม่ตัวพ่อของวงการหมอลำซิ่งทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็มาพบกับหมอลำที่กำลังเป็นกระแสที่สุดหมอลำเพลินเงินล้านนะครับผมนำทีมโดยหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้บริหารหรือว่านายห้างโจของเรานะครับผมแล้วก็น้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่กำลังเป็นกระแสที่สุดในฝั่งหมอลำของเราในตอนนี้เลยนะครับมาปะทะกันบนเวทีโคตรยักษ์คอนเสิร์ตคูณ3เนี่ยชมเวทีขนาดยักษ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอลังการที่สุดในประเทศไทยเนี่ยจะเป็นยังไงมารอชมกันนะครับผมวันที่ 16 กันยายนนี้นะครับ ต่อไปก็ไม่แพ้กันอีกเหมือนเดิมนะครับวันที่ 17 กันยายน โอ้โหคู่นี้ก็บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับนั่นก็คือวันที่ 17 กันยายนนะครับผมตลาดลองมาซีเออร์วัดศรีวารีน้อยอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับวันที่ 17 กันยายน 2566 พบกับคอนเสิร์ตโคตรยักษ์คูณ 3 อีกแล้วครับ 3 วันติดนะวันนี้พบกับใครรู้ไหมพบกับคู่รักแห่งปีนะครับผมนั่นก็คือหมอลำใจเกินร้อยแบบเต็มวงครับป๊าดเต็มวงขนมาเบิดวงพี่น้องเอ้ย คอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มเพลงใหม่อ๋อเป็นคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มเพลงใหม่ของคุณบอยสิริชัยแล้วก็คุณแอนอรดีนะครับ หลังจากที่ได้ปล่อยเพลงแรกออกไปเนาะนั่นก็คือเพลง จันทานจันทานะครับผมตอนนี้ก็ยอดวิวทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้ก็1,800,000 วิวแล้วนะครับยังติดแฮชแท็ก23ในมาแรงอยู่นะครับแล้วก็อีกเพลงหนึ่งนะครับผมเป็นเพลงคู่ระหว่าง อ๋อเพลงคู่เพลงแรกเนาะแล้วก็อีกเพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลงของสี่สาวหมอลำใจเกินร้อยนะครับนั่นก็คือเพลง อย่างก็แม่ อีลาคาเด้าเนาะ
ราคาดาว
แม่นบออีลาคาเด้าแม่นบอ
แม่น
อีลาคาเด้านะครับก็เพลงนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ประสบความสำเร็จแล้วก็กระแสตอบรับดีมากแล้วก็จะเอาไปใช้ในการแบบว่า ใช้โชว์บนเวทีหมอลำใจเกินร้อยในตลอดทั้งฤดูกาลแล้วก็ตลอดไปเลยนะผมว่านะและก็อีกเพลงหนึ่งนะครับที่ปล่อยออกมาในวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมานี้นะครับเป็นเพลงของซอแอนอรดีนะครับที่ร้องคนเดียวนะครับชื่อเพลงในใจอยากได้2เพลงนี้นะครับผมณวันนี้ก็ทะลุ1 ล้านกว่าวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถือว่าแต่ละเพลงนั้นไม่ธรรมดาจริงๆครับผมแล้วก็มาพบกับคุณบอยสิริชัยคุณแอนอรดีแล้วก็หมอลำใจเกินร้อยเต็มวงนะครับแล้วก็มาพบกับ4สาวท็อปไลน์ใจเกินร้อยบนเวทีหมอลำใจ บนเวทีขนาดยักษ์นะครับผมยักษ์ใหญ่ยิ่งใหญ่ที่สุดอลังการที่สุดในประเทศไทยนะครับนี่แหละครับผมอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะครับผมงานนี้ท็อปไลน์มิวสิกจัดใหญ่จัดเต็มจริงๆครับท็อปไลน์ไดมอนด์ขนศิลปินขนเวทีขนแบบทุกสิ่งทุกอย่างแสงสีเสียงอลังการแน่นอนนะครับผมอย่าลืมนะครับผมขอย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับวันที่ 16 กันยายนนะครับ ก็จะเป็น คอนเสิร์ตโคตรยักษ์คูณ3นะครับเป็นแสงทองฟินแลนด์นะครับผมปะทะกับนกพงศกรเสียงวิหกนะครับแล้วก็มีดอกแคร์ท็อปไลน์นะครับเป้พานุชัยนะครับผมแล้วก็มด จิราพรนะครับแล้วก็เป็นคณะแสงทองฟินแลนด์แบบเต็มวงเลยเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยอลังการอีหลีอย่าพลาดนะแล้วก็วันที่16กันยายนนะครับก็จะเป็น หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมปะทะลำซิ่งแถวหน้าของเมืองไทยนะครับนั่นก็จะเป็นหนุ่มโจโยมานินสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับน้องอูอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับปะทะกับคุณศรีจันทร์วีศรีนะครับผม บัวผันทางโสนะครับคุณเพชรสหรัฐนะครับเด่นชัยวงสามารถครับบัวฟ้าใสท็อปไลน์นะครับผมหงฟ้าหงสานะครับเพนนภาแนบชิดและก็อีกหนึ่งคนนะครับผมนางเอกบาสปัทมนันท์คำผุนร่วมมิตรของเรานั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับวันที่16กันยายนนะครับส่วนวันที่17กันยายนวันสุดท้ายนะครับผมของงานคอนเสิร์ตโคตรยักษ์คูณ3นะครับก็จะเป็นหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงนะครับผม แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มใหม่เปิดอัลบั้มเพลงใหม่ของคุณแอนคุณบอยแล้วก็หมอลำใจเกินร้อยนะครับก็จะพบกับคุณบอยสิริชัยคุณแอนอรดีแล้วก็สี่สาวท็อปไลน์แล้วก็ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยเลยนะครับผมชมก่อนใครเนาะชมก่อนเปิดฤดูกาลร้อยสันทอเพราะว่าอะไรหมอลำใจเกินร้อยถ้าเต็มวงอ่ะหมอลำใจเกินร้อยจะเปิดฤดูกาลวันที่24กันยายนแสดงว่าขนมาอย่างเงี้ยนะ ขนหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงมาที่งานโคตรยักษ์แสดงว่าหมอลำใจเกินร้อยจะมาเปิดฤดูกาลที่งานโคตรยักษ์เนี่ยก่อนนะครับผมอ่ะอย่าลืมนะครับผมงานโคตรยักษ์เนี่ยห้ามพลาดเลยนะพิกัดอยู่ที่ไหนนะครับ พิกัดอยู่ที่ตลาดลองมาซีเออร์นะครับผมอยู่ที่วัดศรีวารีน้อยอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับขอย้ำนะครับผมเวทีขนาดยักษ์ ยิ่งใหญ่อลังการที่สุดในประเทศไทย ปอด โดยท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับบัตรราคาเพียง199 บาทเท่านั้นแล้วเจอกันนะครับโอ้ไปแน่นอนผมไปแน่นอนบอพลาดแน่นอนโอ้พี่น้องเวทียิ่งใหญ่จริงๆอ่ะขออู้ปาดเวทีเพิ่นแหม เวทีดูสิปอดซ้ำเวทีหมอลำเป็น 2-3 เวทีเลี่ยงกันคุณได้นี่ โอ้มันยิ่งใหญ่อลังการมากจริงๆพี่น้อง โอ้โห แล้วเครื่องเสียงอ่ะแน่นมากแน่ๆเลยดูสิแต่เวทีใหญ่มากเท่ากับเวทีหมอลำ2เวทีอ่ะ นี่นะครับรูปแบบรายการก็จะเป็นอย่างนี้นะก็จะจัดคล้ายๆกับงานยักษ์เฟสติวัลที่เพิ่งจัดไปเมื่อ น่าจะเป็นปีก่อนเนาะ โอเคนะครับผมอย่าลืมนะครับ 15 16 17 15 16 17 กันยายนนี้นะครับผมงานยักษ์ งานอะไรนะคอนเสิร์ตโคตรยักษ์คูณ 3 นะครับผมไปชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็ได้นำข่าวสารดีๆนะครับมาเล่าให้พี่น้อง FC แฟนคลับหมอลำได้ฟังกันนะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโจ้ดีไซน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์จะขอลาเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ